สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังแนวทางจ้ามาพบกับแนวทางหวยฮานอยจะสูตรแยกนอยของเฮาจะมีนอยพิเศษนอยปกติตามด้วยนอย วี ไอ พี จ้าสามนอย แนวทางวันอาทิตย์ วันที่สามสิบเดือนสิบเอ็ดจะพฤศจิกาสองห้าหกแปดจ้าสำหรับแนวทางคนที่ยี่สิบเก้าหน่วยพิเศษเลขเด่นเจ็ดกับแปดผลจะแปดศูนย์ห้าเก้าเก้าแปดของเฮาแลนมาอยู่ลักร้อยลักสิบเนาะแปดศูนย์โตเน้นเลยผิดตำแหน่งสำหรับปกติสี่กับเจ็ดผลศูนย์เก้าศูนย์ห้าแปดจ้าผ่านไปหน่วย วี ไอ พี เด่นหนึ่งกับสองผลสามแปดสองห้าหกหาเดินดีมีแต่หาอย่างเดียวเลยมีแต่หากับแปดอย่างเดียวเลยเนาะสำหรับบทนี่สามแปดสองจับคู่พลาดไปจะมาเด่นสองหนังเหนียวจะจอบ่ได้จอเลขต่ำมาเลขสูงจอเลขสูงมาเลขต่ำขามเลขพี่น้องมาเลขพี่น้องเบิดเท่านั้นจ้ะสำหรับฮานอยช่วงนี้เขาแค่เลขเด่นน้อย วี ไอ พี จ้ะสำหรับแนวทางของเฮาจ้าสำหรับมื้อนี้ตามรุ่นกันต่อจ้าสำหรับวันที่สามสิบมื้อนี้มีแนวทางหวยรัฐบาลไทยให้นำเด้อจ้าพี่น้องจ้าสำหรับรัฐบาลไทยลงให้สองสูตรจ้ามื้อนี้เจอกันสูตรแรกสูตรเดิมสูตรหลักของเฮาจ้าสำหรับรัฐบาลไทยสายด่วนหกคู่เด่นเจอกันวันที่หนึ่งเดือนธันวาเนาะเดือนสิบสองจ้าอ่ะบ่อยากพลาดแนวทางเนาะที่อาจอยลงให้เราจะกดติดตามกดสั่นกระดิ่งไว้จะเพื่อสิได้บ่พลาดแนวทางที่ลงให้เนาะแนวทางดีๆมีให้กันได้ทุกวันจ้ะมีหุ้นนิเคอีหุ้นห้างเซ็งหุ้นดาวโจนส์ฮานอยลาวพัฒนาหุ้นจีนแนวทางรัฐบาลไทยสองสูตรจ้ะสำหรับแนวทางของเฮาน้อยพิเศษมื้อนี้เลขเด่นให้สามกับแปดจับคู่เด่นสามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสำหรับเด่นแปดศูนย์แปดหนึ่งแปดสองน้อยปกติหนึ่งกับสี่หนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า น้อยสุดท้าย วี พี ศูนย์กับ แปด ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ สำหรับเด่นแปด ศูนย์ หนึ่ง สำหรับโตเน้นแต่ละน้อยแต่ละรอบจะน้อย วี พี เน้น แปดหนึ่ง แปดสอง ศูนย์สอง ศูนย์สาม สี่เจ็ด สี่แปด หนึ่งสาม หนึ่ง อ่า สิเน้นหนึ่งหาก็มาเอาหนึ่งสี่ซ้ำ <coughs> สำหรับเด่นแปดน้อยพิเศษ แปดหนึ่ง แปดสอง สามหก สามเจ็ด สำหรับแนวทางของเฮามื้อนี้ตามนี้เลยเนาะมื้อนี้คอยมาปังปังเด้งเด้งเต็มเต็มโตเน้นโตเจาะถูกน้อยละกันเนาะจ้าลงให้สองสูตรจะทาบ่มักแยกน้อยก็มีมัดรวมให้รับชมเนาะหรือว่าเปรียบเทียบกันเบิ่งได้จ้าหรือว่ามักสูตรใดก็ตามสูตรนั่นเนาะจ้านี่คือขึ้นอยู่กับความมักความชอบเนาะขอให้โชคดีกันทุกคนทุกท่านจากก่อนสินำไปเป็นแนวทางก็ให้เปรียบเทียบพิจารณาวิเคราะห์กันอีกที่หนึ่งละกันเนาะจะมีตัวมักตัวชอบ คอยตามจากขอให้โชคดีกันทุกคนทุกท่านจะฝากไว้เพียงสำนี้ละกันจะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า